สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการพลังชีวิตกับเจริญนะครับ ฝากพี่น้องกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งแก่ท่าน และกดแชร์ ไม่เพียงเท่านั้นถ้าหากท่านสนใจที่จะเรียนเป็นระบบเป็นหมวดหมู่กับการพัฒนาชีวิต ท่านสามารถสมัครเป็นสมาชิกเพื่อเข้าไปเรียนเป็นวิชาวิชาได้นะครับ พระธรรมสุภาษิตบทที่สิบเอ็ดในข้อที่สิบสองบทที่สิบเอ็ดข้อที่สิบสองได้กล่าวไว้ว่าคนไร้สามัญสำนึกก็เหยียดหยามเพื่อนบ้านส่วนคนที่มีความเข้าใจก็สงบปากสงบคำในตอนนี้ความหมายก็คือคนไม่มีสามัญสำนึกก็ดูหมิ่นดูถูกเพื่อนบ้านอย่างเปิดเผยแต่คนที่มีความเข้าใจนะครับก็จะระมัดระวังปากของเขาเพื่อไม่ให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งการเข้าใจผิดกันในเพื่อนบ้านส่วนใหญ่เพื่อนบ้านทะเลาะกันเข้าใจกันผิดข้อคนกลางทั้งนั้นนะครับก็ต้องระวังอย่าพูดอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวสร้างสันติดีกว่าทำลายมิตรภาพนะครับในข้อที่สิบสามบอกว่าคำซุบซิบนินทาแพร่งพรายความลับส่วนคนที่ไว้วางใจได้ก็รักษาความลับไว้ทำไมจึงบอกว่าคนซุบซิบนินทาแพร่งพรายความลับก็เพราะว่าคนที่ซุบซิบนินทานั้นส่วนใหญ่แล้วนะครับชอบพูดพี่น้องรู้ไหมครับว่าเรื่องบางเรื่องไม่ควรจะพูดต่อเพราะคนบางคนเขาอาจจะทำผิดจริงเขาก็กลับใจแล้วเขาก็เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วหรือพระเจ้าอาจจะตีสอนเขาเรียบร้อยแล้วเราก็อย่าไปรื้อฟื้นอย่าไปที่จะพูดต่อเพราะว่าสิ่งที่เราพูดนั้นอาจจะทำร้ายเขาอีกรอบหนึ่งเพราะว่าในเมื่อคนก็กลับใจแล้วคนก็เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วเขาอาจจะละอายใจรู้สึกสำนึกผิดเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเราก็ยังไปพูดต่ออีกมันเหมือนกับเวลาเราเห็นคนทำผิดพลาดนะครับประการแรกเราต้องคุยเข้าส่วนตัวอย่าเพิ่งไปเล่าเพราะว่ามันเล่าต่อๆกันไปถ้าเขากลับใจแล้วเขาก็โดนตำหนิไปแล้วนะครับการเล่านินทาเขาหนึ่งครั้งก็เหมือนกับการลงโทษหนึ่งครั้งเล่าอีกคนหนึ่งก็เป็นการลงโทษสองครั้งเขาทำผิดครั้งเดียวแต่เราไปลงโทษเขาหลายครั้งเกินไปผู้ที่จะจัดการเขาคือพระเจ้านะครับไม่ใช่ชีวิตของเราก็เลยหนุนใจว่าอย่าเป็นคนซุบซิบนินทาคนเป็นศัตรูกันเพราะว่าคำซุบซิบนินทานี่แหละต้องระมัดระวังให้ดีและในข้อที่สิบสามนี้ยังได้พูดถึงคนอีกประเภทหนึ่งนะครับบอกว่าคนที่ไว้วางใจได้ก็รักษาความลับได้ถ้าพี่น้องมีความลับพี่น้องต้อง มองหาคนที่ไว้วางใจได้ มองหาคนที่เชื่อใจได้ หรือพูดอีกคำพูดหนึ่งนะครับ มองหาคนที่ปากระวังปากปากไม่สว่าง เพราะบางคนนี่ไม่ระวังปากนะครับ พูดได้ตลอดเวลา ต้องระมัดระวังให้ดี คนที่สามารถระงับปากได้นะครับ ก็รักษาชีวิตคนได้อย่างมากมาย บางคนก็รู้สึกว่าได้รับการสำแดงที่มาจากพระเจ้า แล้วก็พูดพูดพูด พี่น้องรู้ไหมครับว่าเมื่อท่านรับการสำแดงจากพระเจ้าด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยต้องถามพระเจ้าว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พระเจ้าเราอธิษฐานเผื่อในใจตลอดชีวิตหรือไม่ หรือเรื่องนี้พระเจ้าต้องการให้เราไปคุยเข้าสองต่อสอง แต่ไม่ใช่เห็นอะไรปุ๊บก็เล่าหมดพูดหมดนะครับ มันก็ทำลายคน ควรจะหาผู้ที่ไว้วางใจได้ ไม่ใช่ทุกเรื่องที่จะพูดได้นะครับ เพราะต้องดูคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็ไว้วางใจได้ ในข้อที่สิบสี่ตอนนี้ก็จะพูดถึงเรื่องการชี้นำหรือผู้นำล่ะ ข้อสิบสี่บอกว่าถ้าขาดการชี้นำประเทศชาติก็ล่มจม แต่มีที่ปรึกษาหลายคนก็ปลอดภัย ในข้อนี้คำว่าการชี้นำ การชี้นำตอนนี้เป็นศัพท์ของชาวเรือนะครับ ที่ใช้ในการหมุนบังคับพวงมาลัย หรือพูดง่ายๆก็คือ เรือถ้าไม่มีพวงมาลัยบังคับหางเสือ เรือก็แล่นและเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ได้ การดูแลประเทศชาติก็เหมือนกันนะครับ จำเป็นมากที่ต้องมีการปรึกษาหารือ เพราะคนหนึ่งคนนั้นมีมุมมองและข้อจำกัดมาก ข้อมูลข้อเท็จจริง เพียงแต่รู้บางส่วน หรืออาจจะมีประสบการณ์ผิดๆก็ได้ บางสิ่งบางอย่างบางหูบางตาเขา แต่ถ้าหากว่าการที่มีที่ปรึกษามากๆก็มีชัยชนะ ในข้อนี้ได้สอนเราให้เห็นถึงการที่เรามีผู้ชี้นำ หรือมีที่ปรึกษามากๆ ก็จะทำให้เราปลอดภัยที่สุด ในชีวิตของท่านมีผู้ชี้นำไหมครับ อาจารย์ใช้ศัพท์คำว่าผู้ชี้นำฝ่ายวิญญาณ ผู้ชี้นำฝ่ายวิญญาณ เขาจะเป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ ผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณนั้นจะเป็นคนที่รอบคอบ เข้าใจชีวิต ฟังให้ดีนะครับ เป็นคนที่เข้าใจชีวิต ผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณจะเป็นคนที่รู้ถึงน้ำพระทัยพระเจ้าและพระวจนะของพระเจ้า รู้ว่าควรจะเดินอย่างไร ตามแผนการและน้ำพระทัยของพระเจ้า ผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณจะเป็นผู้ที่เข้าใจภาพรวมของชีวิตนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างพระวจนะของพระเจ้า และของประทาน ทำไมพูดแบบนี้ก็เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสิ่งที่เขากำลังจะชี้นำเรานะครับ จะต้องสอดของพระวจนะของพระเจ้า และรู้ของประทานก็คือรู้ถึงความหลากหลายของของประทาน ว่ามนุษย์แต่ละคนผู้ที่เชื่อแต่ละคนนั้นมีของประทานที่ต่างกัน เมื่อรู้ถึงของประทานแล้ว ก็ยังมี ความสัมพันธ์ในเรื่องของจริยธรรม เห็นไหมครับ จริยธรรมของประธาน พระวจนะ และสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือ รู้ถึงเวลาของพระเจ้าด้วย ถ้าผู้ชี้นำฝ่ายวิญญาณไม่รู้ถึงเวลาของพระเจ้านะครับ ก็จะเร่งรีบทำสิ่งที่ไม่ควรทำ เหมือนกับชาวนานะครับ ไปหว่านในฤดูเกี่ยว ฤดูเกี่ยวนะครับ ก็ไปหว่านผิดฤดู ประเทศชาติก็เหมือนกัน ถ้าไม่มีผู้ชี้นำ องค์กรเหมือนกัน ถ้าไม่มีผู้ชี้นำ มีความคิดหลากหลาย การเสนอหลากมุมทำให้คิดได้ อยากจะหนุนน้ำใจพี่น้องนะครับว่า ถ้าหากว่าท่านทั้งหลาย จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ท่านต้องมีผู้ชี้นำฝ่ายวิญญาณ ถ้าพูดตามบริหารคริสตจักรก็คือ ในข้อที่สิบห้าบอกว่า ผู้ที่ค้ำประกันให้คนแปลกหน้าจะเดือดร้อนแน่นอน แต่ผู้ที่ไม่ยอมจับมือวางมัดจำก็ปลอดภัย ในข้อนี้กำลังจะสอนเรานะครับว่าการที่เราไปค้ำประกันคนแปลกหน้าคือคนที่ไม่รู้จักคนที่ไม่มักคุ้น เราจะเสียหาย เพราะวันหนึ่งมาเขาไม่ยอมคืนหรือเขาไม่มีจ่ายเขาหนีไปเราจะเดือดร้อนแน่นอน เพราะว่าเรากำลังไปใช้หนี้ให้กับคนที่ไม่ใช่ญาติพี่น้องและคนที่ไม่รู้จัก ในความหมายตอนนี้นะครับยังมีมากกว่านั้นคำที่บอกว่าอย่าไปค้ำประกันให้คนแปลกหน้า อีกความหมายหนึ่งก็คืออย่าไปคุยเรื่องเงินทองทรัพย์สินกับคนที่ไม่คุ้นเคยกับคนที่ไม่รู้จัก เราก็ไม่คุ้นเคยเราก็ไม่รู้จัก ไม่รู้ไม่รู้ว่าเขาจะทำอย่างไรเอาอย่างไรนะครับ เขาจะคดโกงเราหรือเปล่า ในพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าไม่ยอมจับมือวางมัดจำก็ปลอดภัย เพราะว่าการจับมือในสมัยนั้นนะครับ เป็นการค้ำประกัน ในสมัยนั้นค้ำประกันไม่เหมือนสมัยนี้ สมัยนี้ค้ำประกันคือการ เซ็นใช่ไหมครับแต่สมัยนั้นการค้ำประกันคือเขาจะจับมือกัน อย่าค้ำประกันคนแปลกหน้า แต่ว่าถ้าญาติพี่น้องค้ำประกันได้ไหม ได้ เพราะญาติพี่น้องของเรานะครับ เราก็มีส่วนช่วย แต่ก็ต้องดูนะครับ จะค้ำประกันใครเนี่ย ก็ต้องดูอีกทีว่า เมื่อเราค้ำประกันแล้ว สิ่งที่เราค้ำนั้นมันเกินทรัพย์สิน หรือเกินเงินเดือนของเราหรือไม่ ถ้าเขา เบี้ยวคดโกงไม่จ่ายคืน เราเดือดร้อนหนักนะครับ ก็อย่าค้ำประกันเลย ก็อย่าแนะนำนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเงินทองจากพระวจนะของพระเจ้า ในพระธรรมสุภาษิตเนี่ยให้คำแนะนำเรื่องการใช้เงิน แม้ว่าเรื่องเงินเรื่องทองนะครับ เป็นเรื่องที่เราก็รู้สึกว่ามันมีค่า แต่ว่าการให้ยืมการจ่ายเงินนั้น มันก็เป็นสิ่งที่ลำบากใจ แต่เราก็น่าจะรู้หลักการของพระคัมภีร์บ้างนะครับ แท้จริงแล้วในพระคัมภีร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระธรรมสุภาษิตได้สอนให้ ถ้าหากมีเงินที่จะแจกจ่ายเนี่ยก็จงแจกจ่ายด้วยใจกว้างขวาง สุภาษิตบทที่สิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบสี่แต่ว่าให้คิดถึงความต้องการของคนก่อนผลกำไรเข้าใจไหมครับคิดถึงความยากลำบากของคนก่อนก่อนที่จะคิดกำไรไม่ใช่แบบจะช่วยเหลือคนนะครับคิดกำไรไว้ก่อนแต่ไม่ได้คิดถึงความยากลำบากของเขาก็จะกลายเป็นการทำธุรกิจไปและสิ่งที่พระธรรมสุภาษิตสอนนักสอนหนาก็คือให้ระมัดระวังการค้ำประกันผู้อื่นสุภาษิตบทที่สิบเจ็ดข้อที่สิบแปดอีกมุมหนึ่งนะครับสุภาษิตก็สอนให้เราว่าอย่ารับสินบนด้วยอยู่ในบทที่สิบเจ็ดข้อที่ยี่สิบสามการรับสินบนและทำให้ความยุติธรรมหายไปก็ไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้าไม่เพียงเท่านั้นพระธรรมสุภาษิตยังสอนถึงการที่เราจะต้องช่วยเหลือคนยากจนสุภาษิตบทที่สิบเก้าข้อที่สิบเจ็ดและเราควรนะครับจะเก็บเงินไว้สะสมเพื่ออนาคตด้วยสุภาษิตบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบอีกข้อหนึ่งนะครับที่พระธรรมสุภาษิตสอนไว้ก็คือระวังเรื่องการยืมเงินถ้าเป็นไปได้เนี่ยอย่ายืมเงินดีที่สุดสะสมเก็บไว้เองสัตย์ซื่อกับพระเจ้านะครับมีเท่าที่มีอย่ายืมแต่ส่วนใหญ่ถ้าเราไม่สะสมเราไม่สัตย์ซื่อเราก็จะขาดนี่คือเรื่องของเงินในพระธรรมสุภาษิตที่ได้สอนไว้นะครับขอให้เราระมัดระวังด้วยจะมีคนพูดบอกว่าเงินมันไม่เคยบาดมือใครนะครับแต่ว่ามันบาดใจคนเงินเป็นสิ่งที่สร้างมิตรด้วยสร้างศัตรูด้วยสร้างชีวิตด้วยและทำให้สูญเสียสิ่งดีๆในชีวิตก็เพราะเงินนี่แหละก็จึงอยากจะหนุนน้ำใจพวกเราว่าต้องระมัดระวังให้ดีนะครับเรื่องเกี่ยวกับการเงินโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ไม่เก็บเงินคนที่ไม่บริหารการเงินเป็นคนที่จะเสียเปรียบมากเพราะว่ายามฉุกเฉินมาก็จะไม่ได้มีความสุขเท่าไหร่เพราะไม่มีเงินสำรองจึงหนุนน้ำใจเราครับว่าอะไรที่ไม่จำเป็นก็อย่าไปซื้อควรจะมีเงินสำรองไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนเมื่อตกงานฉุกเฉินก็จะได้นำเงินเหล่านี้มาแก้ขัดสำรองจะได้ไม่ต้องไปยืมใครส่วนใหญ่คนสมัยนี้มีเงินรีบซื้อของไม่สะสมไม่มีสำรองต้องระวังให้นะครับในสุภาษิตบทที่สิบเอ็ดข้อที่สิบหกพูดถึงผู้หญิงมีใจกรุณากับผู้ชายที่ใจร้อนในข้อสิบหกบอกว่าหญิงผู้มีใจกรุณาย่อมได้รับความนับถือคำว่าใจกรุณาในตอนนี้ก็คือสง่างามความสง่างามความมีเมตตาความมีใจกรุณาถึงแม้ผู้ชายยังต้องยกย่องแล้วก็นับถือเลยนะครับแต่ว่าผู้ชายใจร้อนใจร้ายย่อมได้แต่เงินเท่านั้นในพระคัมภีร์บางฉบับใช้คำว่าผู้ชายที่หน้าเลือดผู้ชายหน้าเลือดคือคนประเภทที่ก่อกวนผู้อื่นทำให้เกิดความกลัวสิ่งที่เขาได้ก็คือได้แค่ เงินก็เหมือนกับผู้ชายที่ใช้กำลังข่มเหงข่มขู่ได้เงินมาแต่ว่าไม่ได้รับเกียรติไม่ได้รับการยอมรับนับถือ แต่ผู้หญิงที่มีใจกรุณานะครับอาจจะไม่ได้เงินแต่ว่าได้รับการยอมรับนับถือ ในตอนนี้เราจึงเห็นว่าความมีเมตตาชื่อเสียงดีก็มีค่ากว่าเงินทองอย่างมหาศาลเลย และสุภาพสตรีที่น่าเคารพนับถือก็ดีกว่าผู้ชายที่มั่งคั่งและใจร้ายเพราะสุภาพสตรีที่เป็นที่เคารพยอมรับนับถือแล้วอยากจะทำอะไรนะครับก็มีคนทำให้หมดอ่ะแต่ผู้ชายที่มีแต่เงินนะครับแต่ไม่มีกำลังคนไม่มีใครอยู่ใกล้ชิดไม่มีใครที่อยากจะช่วยเหลือสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับคือคนมีเงินแต่ไม่มีอิทธิพลคนมีเงินแต่ไม่มีอำนาจคนมีเงินแต่ว่าไม่เป็นที่ยอมรับนับถือคนมีเงินแต่เหงาไม่มีคนอยู่รอบข้างแต่ว่าผู้หญิงคนหนึ่งถึงแม้อาจจะไม่มีเงินแต่มีคนอยู่รอบข้างเป็นที่เคารพนับถือเธอต้องการอะไรนะครับคนก็จะหามาให้จึงหนุนน้ำใจสุภาพสตรีว่าเป็นที่ยอมรับนับถือจะดีกว่า ในตอนนี้เราจึงได้เห็นอย่างหนึ่งนะครับว่าในชีวิตของเรานั้นสุภาพบุรุษอย่าใช้กำลังอย่าใช้อำนาจหรือว่าอย่าใช้การข่มขู่ความอยุติธรรมที่ข่มเหงผู้อื่นทำร้ายผู้อื่นโดยไร้เมตตาจะทำให้ชีวิตของเรานั้นเป็นที่รังเกียจและสิ่งที่สำคัญนะครับผู้ชายน่าจะเป็นคนที่มีอิทธิพลมากกว่าผู้หญิงและตอนนี้กำลังจะบอกว่าผู้หญิงมีอิทธิพลมากกว่าผู้ชายมีเงินแต่ไม่มีอิทธิพลเป็นคนที่มีวาจาส่งเสียงดังนะครับแต่ว่าไม่มีคนเคารพยกย่องถือว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้าเกลียดชังมากๆคนหน้าเลือดคนก่อกวนคนทำให้ผู้อื่นกลัวในพระธรรมสุภาษิตได้พูดถึงคนประเภทเหล่านี้เหมือนกันก็จะให้เราดูพระคัมภีร์หลายๆตอนนะครับคือเนื่องจากพระธรรมสุภาษิตนี้ได้พูดถึงคนที่กระทำให้คนอื่นกลัวแต่พระเจ้าก็เกลียดชังเขานะครับคนที่ใจร้ายยกตัวอย่างง่ายๆสุภาษิตบทที่สามข้อสามสิบเอ็ดบอกว่าพระเจ้าเนี่ยเกลียดชังมากคนที่ชอบความรุนแรงผู้ชายที่ใช้ความรุนแรงไม่ดีเลยนะครับสุภาษิตบทที่หกข้อที่สิบหกถึงสิบเก้าบอกว่าคนที่หยิ่งยโสโกหกทำลายผู้อื่นวางแผนชั่วร้ายหาทางทำชั่วเป็นพยานเท็จยุแยงตะแคงรั่วพระเจ้าก็เกลียดชังอีกสุภาษิตบทที่สิบสองข้อยี่สิบสองพระเจ้าก็เกลียดชังคนที่ปิ้นป้อนหลอกลวงสุภาษิตบทที่สิบห้าข้อที่แปดบอกว่าพระเจ้าก็เกลียดชังนะครับไม่ยอมรับเครื่องบูชาของคนชั่วบางครั้งมีปัญหากันคนชั่วก็ถวายเครื่องบูชาเหมือนกันหรือคนทำไม่ดีก็ถวายเครื่องบูชาแล้วก็ถวายแล้วก็งงครับพระเจ้าจะรับหรือเปล่าพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าไม่รับสุภาษิตบทที่สิบห้าข้อยี่สิบหกบอกว่าพระเจ้าเกลียดชังแม้กระทั่งความคิดของคนชั่วสุภาษิตบทที่สิบหกข้อที่ห้าบอกว่าพระเจ้าก็เกลียดชังนะครับคนที่หยิ่งยโส สุภาษิตบทที่สิบเจ็ดข้อที่สิบห้าบอกว่าพระเจ้าก็เกลียดชังคนที่ตัดสินอย่างไม่ยุติธรรมนี่คือสิ่งที่พระเจ้าเกลียดในชีวิตอาการเหล่านี้ส่วนใหญ่อยู่ในผู้ชายหมดเลยนะครับดังนั้นผู้ชายต้องระมัดระวังให้ดีสิ่งที่พระเจ้าเกลียดชังในบทที่สิบเอ็ดข้อที่สิบเจ็ดก็พูดถึงผู้ที่มีความเมตตากรุณาในตอนนี้นะครับคำว่าผู้ที่รับจะมีความเมตตากรุณานั้นแปลอีกความหมายหนึ่งก็คือว่าคนที่มีความภักดีมีความเอ็นดูคนที่อยู่ นะครับในความรักของพระเจ้าก็จะเป็นคนที่มีความเมตตาเป็นคนที่มีความกรุณาเป็นคนที่จะได้รับกรุณาตอบเป็นคนที่จะเป็นที่รักของคนทั้งหลายแต่คนที่ไม่มีความเมตตากรุณาก็จะเป็นคนที่เหมือนกับถูกทำลายนะครับความเมตตากรุณานั้นสามารถสร้างชีวิตคนได้ความเมตตากรุณาสามารถที่จะทำให้คนคนหนึ่งเจริญเกิดผลเจริญเติบโตและเป็นที่รักของคนทั้งหลายได้แต่คนโหดร้ายนะครับก็ทำลายตัวเองหรือพูดง่ายๆคนมีเมตตาก็สร้างชีวิตมีอนาคตแต่คนโหดร้ายก็ทำร้ายตัวเองคนโหดร้ายก็ปิดกั้นอนาคตของตัวเองเราจึงต้องมีจิตใจที่เมตตาแล้วก็จิตใจกรุณาเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับเพราะว่าพระธรรมสุภาษิตนี้เป็นเรื่องของการสั่งสอนการเตือนสติที่เราจะต้องรักในการเรียนรู้ที่บอกว่ารักในการเรียนรู้ก็เพราะว่าถ้าเราไม่มีหัวใจในการรักในการเรียนรู้นะครับเราก็จะเป็นคนที่ไม่ฉลาดเป็นคนที่ไม่ทันคนและตอนนี้เองก็อยากจะพูดภาพรวมก่อนในเรื่องของการที่จะรักในการที่จะเรียนรู้พระสุภาษิตนะครับได้สอนให้รู้ว่าชีวิตของเรานั้นประสิทธิภาพในการดำเนินชีวิตนั้นเกิดขึ้นจากการได้เรียนรู้พี่น้องสังเกตดีๆนะครับว่าพระธรรมสุภาษิตจะสอนผู้เรียนมากกว่าผู้สอนก็คือแนะนำคนที่เรียนเนี่ยแนะนำคนที่ฟังมากกว่าผู้สอนเพราะสุภาษิตตระหนักถึงเรื่องของการเรียนรู้และสติปัญญาพระธรรมเล่มนี้นะครับในพระธรรมสุภาษิตจึงเห็นชัดเจนว่าไม่มีทางเลือกอื่นๆที่ดีกว่าจะต้องเรียนรู้และต้องเพิ่มพูนสติปัญญาจะทำให้เราเป็นผู้ที่ชาญฉลาดและจะไม่เป็นคนที่อ่อนต่อโลกอาจารย์จะยกภาพง่ายๆนะครับสุภาษิตบทที่สิบข้อที่แปดบอกว่าคนที่ฉลาดยอมรับรู้ที่จะรับคำวิจารณ์และคำสั่งสอนแต่คนโง่คนที่ล้มเหลวนะครับจะไม่แยแสต่อคำแนะนำและคำสั่งสอนสุภาษิตบทที่สิบสองข้อที่หนึ่งบอกว่าคนฉลาดจะรักวินัยเราต้องมีวินัยนะครับแต่ว่าคนโง่คนล้มเหลวนั้นจะเกลียดการตักเตือนและเกลียดวินัยถ้าเราไม่มีวินัย มันทำให้ตื่นมาแต่ละวันไม่รู้จะทำอะไรก่อนก็ทำตามใจตัวเองแต่ถ้ามีวินัยจะทำให้รู้ว่าต้องทำอะไรก่อนในสิ่งที่สำคัญที่ต้องทำก่อนคนฉลาดก็จะรับฟังคำแนะนำอยู่ในสุภาษิตบทที่สิบสองข้อที่สิบห้าแต่คนโง่คนล้มเหลวนะครับคิดว่าไม่จำเป็นอ่ะไม่ต้องฟังการแนะนำเพราะแท้จริงแล้วยิ่งแนะนำมากยิ่งฉลาดมากนะครับแล้วคนฉลาดนั้นก็จะยอมรับการสั่งสอนจากบิดามารดาอยู่ในสุภาษิตบทที่สิบสามข้อที่หนึ่งแต่คนโง่คนที่ล้มเหลวในชีวิตจะดูหมิ่นบิดามารดาของเขาคนฉลาดก็จะนำชีวิตผู้อื่นไปสู่ชีวิตสู่ความสำเร็จอยู่ในสุภาษิตบทที่สิบข้อที่สิบเจ็ดแต่คนโง่นะครับนำคนอื่นให้หลงผิดไปคนฉลาดนั้นย่อมได้รับเกียรติย่อมเรียนรู้อยู่ในสุภาษิตบทที่สิบสามข้อสิบแปดแต่คนโง่นะครับก็จบลงด้วยความยากจนและก็ความอับอายคนฉลาดคนที่เรียนรู้ก็จะได้ดีจากการตักเตือนหรือคำตำหนิเพื่อก่อชีวิตขึ้นอยู่ในสุภาษิตบทที่สิบห้าข้อที่สามสิบเอ็ดแต่คนโง่คนล้มเหลวนั้นก็ทำลายตัวเองเพราะปฏิเสธไม่ชอบคนเตือนบางครั้งเรารำคาญคนเตือนใช่ไหมครับยิ่งคนไหนเตือนบ่อยเนี่ยรำคาญรำคาญนะครับแต่หารู้ไหมว่าสุภาษิตบอกว่าคนเนี้ยจะได้ดีจากคำเตือนจะให้ระมัดระวังรอบคอบมากยิ่งขึ้นและสุภาษิตก็ยังบอกว่าคนที่เรียนรู้คนฉลาดจะช่วยคนอื่นให้พ้นจากกับดักได้ด้วยอยู่ในสุภาษิตบทที่สิบสามข้อสิบสี่แต่คนที่ไม่เรียนรู้ก็ตัวเองล้มไม่พอนะครับพลาดไม่พอก็จะพาคนที่ตามพลาดไปด้วยสุภาษิตบทที่สิบหกข้อยี่สิบเอ็ดบอกว่าคนเรียนรู้ที่ฉลาดใช้คำพูดที่นุ่มนวลอ่อนหวาน เพราะสุภาษิตบอกว่าคนที่เรียนรู้คนฉลาดใช้คำพูดที่นุ่มนวลอ่อนหวานการใช้คำพูดที่นุ่มนวลอ่อนหวานนั้นดีกว่านะครับและคนที่เรียนรู้และฉลาดเขาจะพูดถูกกาลเทศะนะอยู่ในสุภาษิตบทที่สิบห้าข้อที่ยี่สิบสามบทที่สิบแปดข้อที่ยี่สิบนี่คือคนที่ฉลาดคนที่เรียนรู้ก็จะอยู่ในสภาพนี้นะครับก็คือคนที่รู้ถึงการถูกเตือนรู้ถึงคำพูดที่รู้กาลเทศะ อย่าเบื่อหน่ายที่จะเรียนรู้เพราะว่าการเรียนรู้จะทำให้เราได้ดำเนินชีวิตรอบคอบและฉลาดมากยิ่งขึ้นนะครับ